เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยถูกรอบยิงหรือเปล่าเนี่ย
จอดก่อน
ประคองรถให้ดี
เฮ้ยจอด ก่อนเป็นไรอ่ะ ลงไปดูดิ
สมหวังลงไปดูสิ
ทับหมาทับเด็กหรือเปล่าเนี่ย
ดูใต้ท้องดูใต้ท้องรถก่อนขั้นแรกดูใต้ท้องรถก่อน
ระวังรถนะ
เป็นไรอะลูก อ้าว ยางแตกคุณบุญเลอ ค่อม ส้มยางแตก
แบนเลย โอ้โห แล้วแถวนี้ไม่มีปั๊มด้วยอ่ะ
เอาทำไงเนี่ย
ส้มว่านะอย่าให้เสียเลิกรถใหม่เลย มีใครเปลี่ยนยางเป็นกันบ้างไหมเนี่ย
อ้าว โชว์โง่กันเป็นแถวเลยเดือดร้อนนางไฟจนได้ไปไม่ต้องง้อผู้ชายแล้วไปเปลี่ยนกันเองไป
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวส้ม
อะไรสมหวัง
สมหวังว่าเดี๋ยวส้มไปอยู่ในรถเย็นๆดีกว่านะจ๊ะเดี๋ยวสมหวังจัดการเองนะ
นี่สมหวังส้มว่านะช่วยๆกันเปลี่ยนนี่แหละ
เฮ้ยไอ้ส้มเองก็เชื่อผัวเนี่ยผัวเป็นช้างเท้าหน้านะเว้ย
อะไรพ่อเท้าหน้าเท้าหลังอะไรเชยแล้วชมพู่
อะไรล่ะ
ชมพู่เอากล่องมา
นี่
จัดการเอง
โอ้โห
โอ้ยเงินทั้งนั้นเลยเนี่ย
สมหวัง
จ๋า
เงินอะไรเนี่ย
นั่นสินี่อะไรเนี่ย ฮะ นี่อะไรเนี่ย
นี่อะไร
เลยนี่อะไรเนี่ย
จะอะไรล่ะจะอะไรล่ะเขาจับได้คาหนังคาเขางี้ก็สารภาพไปดิคอม
วาย เงิน อ่ะคือ
ไอ้เหยิน เงินอะไร ฮะ
คือเงินพี่เปียแชร์มาจ้า พี่จะไปซื้อปลาสลิดมาเลี้ยง
มึงนี่ตอแหลลงตับเลยเนี่ย
สมหวัง
จ๋า
จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงจริง
จริงจริงจริง
ไม่เคยโกหกเลย
เชื่อพ่อดิ
จริง
เดี๋ยวเปลี่ยนยางเสร็จเรามีเรื่องต้องคุยกัน
ไม่จบแน่ไม่จบ มาช่วย อ้าว
เว้ย
เงินอะไรอีกเนี่ย
เงินไอ้คอมมึงก็เอามาซ่อนในรถไอ้หวังหลายปึกเหลือเกินนะ
ว้ายมาอีกแล้วอ่ะ
คราวนี้เงินอะไร
เงินอีอ๋อย อีอ๋อยอะที่มันซื้อปลาสลิดฉันไปเลี้ยงอะแหละ
ว่าปลาสลิดไม่ต้องขายแล้วมั้งฮะ เปลี่ยนมาขายปลาตีนดีกว่า
ยแม่งตีกูเป็นลูกเลย
ตองอตองอตองอในยางอะไร ตองอตองอตองอในยางอะไร ตองอตองอตองอแปลว่าอะไร ถ้าคิดไม่ออกจะบอกให้ลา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 
ซองอไปว่าอะไรวะ
ซ่อนเงินก็ยังไง หมอจอมอจอหมอจอแปลว่าอะไร มอจอมอจอมอจอแปลว่าอะไร ถ้าคิดไม่ออกจะบอกให้ลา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 
มอจอแปลว่าอะไรวะ
เมียเจอก็ยังไง
อ๋อ ยอมอยอมอยอมอแปลว่าอะไร ยอมอยอมอยอมอแปลว่าอะไรถ้าคิดไม่ออกเราจะบอกให้
ลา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 ยอมอแปลว่าอะไรวะ
แปลว่า ควาย ซ่อนเงินแล้วมันผิดตรงไหนแล้วเว้ย